กำลังเข้าโค้งมาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้า สี่สิบ นาทีนะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับเป็นดีเซลรางนะครับ เครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแบบอิสระนะครับ หวีดสนั่นนะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ เอส อาร์ ที สองห้าสามสอง นะครับนำขบวนนะครับ นี่นะครับ วันนี้ล่าช้า สี่สิบ นาทีนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับกำลังลอด สะพานยกระดับไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ